นี่ไง
อ่าอันเนี้ยเดินไปใกล้ไม่ได้นะอย่าอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้น่าน่าจะห้ามเกินขอบเตียงหรอมั้งที่เหลือน่าจะไปได้
โอ้ยเหี้ย ตัวอะไรมา
กูจำมึงได้นะกูจำมึงได้นะไอ้เหี้ยฆ่ากู part ที่แล้วอ่ะ
อู้
หาที่แล้ว
ห้องไหนเปิดห้องไหนเปิดแล้วก็เปิดประตูได้นะไม่ต้องปิดให้ดู
มืด
จ้าเอ๋
ถ้าผม
จัง
เอ้ยมือมือมืออยู่นี่
กระตุกอ่ะ
ว้ายว้ายว้าย
มือ
อุ้ย
ว้ายว้ายว้าย
ว้ายเหี้ย
อะไรอ่ะ
กูเข้าห้องนั้นไม่ได้กูนึกว่าห้องนั้นหลบได้
Holy
What the fuck <laughs> น่ากลัว
เหี้ยมันเดิน
มาไหม
เราไปอยู่กูเล็งไม่กูเล็งไม่โดนกูออกไม่ได้ อ้าวกูเล็งไม่โดน
โอ้ยมันติด
อ๋อกูขอโทษ
โอ้
อุ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก จ้าเอ๋ แหมพี่ชายแล้วก็
ไอ้เหี้ยวิ่งเป็นยูแซมโบเลยสัตว์
อืม
อยู่แซนโบเลยยันแม่กูตาย
มันวิ่งไววิ่งไวจัด
แม่มันไม่ยอมลงอ่ะ
กดชั้นหนึ่ง
กดชั้นหนึ่งกดที่ไหนอ่ะ
ก็กดปุ่มลงไง
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ย
กดชั้นหนึ่งกดตรงไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเปิดมาปุ๊บตกใจ jumpscare แบบพุ่ง
เกือบตาย
ไอ้เหี้ยเยี่ยวกับเล็ด
เย้
เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิดนึกว่าจะมีปริศนาอะไร
มาประตูเปิด
เย้
เขาบอกว่าให้โดดลงไป
ชิ เชื่อดิ
ต้องลองให้วิชิตให้วิชิตเดินไปข้างหน้า
เขาบอก
ให้ให้ชิดโดน
ตรงไหน
ให้โดดตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยลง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 
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้
มันมาหาผมอ่ะ
ไม่เป็นไรผมโดดให้แหละ
อ๋อ
ผ่าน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 
สุดยอดมากคุณมาวิท
อืม อืม
ห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ
เหี้ย
<laughs> เกือบตายเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูเยี่ยวเล็ดเลย ไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ลองนั่งที่ผม
ไม่มีอ่ะ
มองก่อนมองอ่าโอเค
อ๋อได้ละ
เออกูก็ไม่ได้
ต้องแก่งนะครับทุก
พี่มาได้เลย
อ่าได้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 
คน
ไม่โดน
ไป
ไป
นะสัตว์
โอ้ย
แล้วก็เอ๊ะ
ว้า ยไอ้เหี้ย ผมมีแค่สองคนน่ะ
อันนี้มึงเจอ
แล้วผมตัวอยู่แค่เนี้ย
มึงเจอสักอันหนึ่งปะ
เจอสองอันแล้วเนี่ย
คน นิกเจอสองอัน
เฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจออันหนึ่งครบแล้วดิอันนี้กูกูกู
มึงไปเลยมึงไปเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้ เฮ้ย
อันนี้กูกูอันนี้กูกูนะครับ
กูเองกูเอง
มันแค่ว่ายน้ำเองคิดไปไกล
มันมีกระทูรูว่าดึงขามา
ไม่มีไม่มี
อุ้ยแล้วทำไมเป็นอย่างนี้
อย่า
โดนไหลกรีด
ผมเล่นเกมกับทูอุ้ยเหี้ยตกใจคุณยาวีทำไมอ่ะพี่อยู่ไหนก่อนเลยอย่างแรก
อาย อายอมอ่ะ
อุ้ยไม่อยู่ไม่รอดแล้วไอ้เฮียอยู่ไม่รอดแล้วอยู่ไม่รอดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ทำไมอ่ะ พี่อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยผมเจอทางผมเจอทางใหม่อุ้ย
อ้าผีว่ายน้ำเป็น
อายอมอ่ะ
มันลงน้ำได้มันลงได้ ไอ้สัตว์
เว้ยผีไม่น่าไม่เป็นว่ะผีออกแล้ว
อ้าว
ลองไปดูที่เธอเอาน้ำ
เราตายแน่พี่ม่อน
คุณแบทลองเดินไหม
เอ้ยไม่ใช่พี่ม่อนอุ้ยนี่ไงไปข้างหน้า อ๋อไม่อันนั้นไม่ใช่ อุ้ยสัตว์ข้างหน้าจริงข้างหน้าจริงบ๊ายบาย บ๊ายบาย
พ่อมึงตายไอ้สัส
บ๊ายบาย
มึง
คุณนิกแล้วคุณจะย่อวิ่งทำไม
ไม่ได้ย่อวิ่งวิชิตไปเลยเพื่อนไปเลยไอ้น้องไอ้น้องพี่รักน้องมันยังตามตูดกูอยู่
<laughs> วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปแล้วก็โดดแล้วก็โดดฮึบเออจุกจุกได้จุกได้ตรงนี้จุกได้ตรงนี้จุกได้ตรงนี้จุกได้กระโดดข้ามแล้วก็จุกเอา
ไม่ลองขึ้นบันไดมาดิขึ้นบันได
อ่า อย่าอย่าขึ้นบันได อย่าขึ้นบันไดดีกว่าไหมมันมันอาจจะติดบั๊กกันหมดก็ได้นะ
อ่า อาจารย์นั่นน่ะอ่า
หรือไม่ก็อ่ะเอาเอางี้ลองลองขึ้นดูก็ได้ลองขึ้นบันไดอะคุณนิกเห็นบัน
วิชิตวิชิตทำอะไรก็ได้วิวิชิตทำอะไรก็ได้นะทำอะไรก็ได้นะ จริงเหรอ
มันเดินอ้อมอ่ะ
ที่ที่แทงที่แทงมีอะไรทำปะเออ
ใช่ใช่แทงแทงเต็มแล้ว ต้องต้องต้องให้ จุกจุกแบบคนนิกเป็นเปล่ากระโดดเออเออจุกจุก
เอ้ย ฮ่าฮ่าไอ้ไก่
วิ่ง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 ไปวิ่งไป
อ่า
ไอ้ไก่
วิ่งไป
ไปไปดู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 
ไอ้ไก่
วิ่งไปสิ
ไอ้ไก่
วิ่งไปสิ
ไปดูแทงน้ำดิ
ไปไหน นี่เหรอ
เออ
ไปไหนไปไหนมันไม่มันขึ้นไม่ได้
เอ อ
เอาวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งจุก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 
ไปแล้วมึงจะมาทำไมมึงจะมาทำไมมึงจะมาทำไมเนี่ย
น้ำเพิ่มหรือยังครับยังเลยครับ เหมือนว่าจะยังนะครับ
ตอนนี้มีอะไรอ่ะ
ข้างบนมีอะไรนะ
ไปชยานนท์
ไอ้
ชยานนท์ตามเรามา ฮะ อะไรพี่ตกเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ไปเหยียบ
เหี้ยโอมันขาดไอ้สัตว์
ไอ้แม่งไม่ไปเหยียบไม่ไปเหยียบข้างๆไม่ไปเหยียบกันมันขึ้นสองแล้วไม่ขาดต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ยแหวนสตีนเลย แล้วค่อยดูด่าน ความรักมันกลายเป็นมืดมิด
โอ้แทงน้ำอีกแล้ว
เปิด แม่งต้องเปิดแทงน้ำอีกแล
แทงน้ำอีกแล้วเรามีไฟฉายนะมีไฟฉาย
้ว
มึงดูดิมึงดูดิ
เขาปฏิเสธไป
มามาดูกันอุ้ยโอ้โหน้ำอีกแล้ว
ก็จบ
โอ้
ไอ้เหี้ยฝั่งเนี้ยเป็นน้ำเว้ยฝั่งข้างหน้าเป็นป่ามึงดูชีวิตคนเรา
สำนั้น อุ้ย มาแล้วมาแล้วคุณมาวิทมาแล้วมันมาแล้วคุณมาวิทมัน
พี่บิดอยู่พี่บิดอยู่พี่บิดอยู่
มันโบมันโบกาลาซาปาฮากิ
อะไรอะเอาอะไรอะข้างล่างทำอะไรอะ
มันโบกตาลาปา
ไปไปมึง
ทำอะไรอะ
ซากิ
มึงมึงเข้าป่ามึงเข้าป่าไปมึงเข้าป่าไป
พี่บิดอยู่พี่บิดอยู่
เข้าป่าเข้าป่า ฉันเดินเข้าป่า
ไอ้ไอ้ไอ้แบทไอ้แบทไอ้แบทมึงออกมามึงออกมา
อะไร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 
มันมามันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยไม่
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันลงไปข้างล่างดิรออะไรอ่ะกูลงไปข้างล่างดิรออะไรอ่ะครับรออะไรอ่ะครับพี่น้อง เสร็จเสือบอกออกมายัง
มันมีหมุนไปสามอันอะหมุนไปสามละ ใช่ละ
มันก็มีแค่สามละมั้งออกมา
อุ้ย
โอ้โห วัส วัส
invisible
วัส
นี่ซูม ซูม ลงอีกแล้วเหรอลงไปไหนไอ้เหี้ย ลงไปไหนอีกมึงเอากูลงไปไหนอีก
มึงเอาจริงดิมึงยังไม่จบอีกเหรอ
โอ๊ ย
โอ้ลงอีกแล้วอ่ะ พี่ชีสลงมาเร็ว
ไม่อยากเจอหน้าไอ้เหี้ยนั่นแล้วอะเบื่อมัน
เออมันตกท่อแต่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 เฮ้ยอย่าอย่ามาทางนี้อย่ามา
ไอ้
แล้วอยู่ท่อกับมัน
โอ้ยตกท่อแล้วกูอยู่กับแม่งเนี่ยไอ้สัตว์
มันตกท่อเหรอ
ไอ้นี่ดำน้
กูอยู่ในน้ำน้ำกับแม่
ไม่ไม่ไม่
ตกท่อไอ้เหี้ยโคตรงั่ง
งเนี่ย
มัน
มัน
ไม่
มันจะขึ้นบันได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 
หาทางขึ้นอย่าให้มันขึ้น มันขึ้นแล้วไอ้เหี้ยมันขึ้นแล้วทุกคน
ไม่แล้วกูจะออกยังไงกูจะออกยังไงโอ้ยเหี้ย
มันมา มา
เรียง
ำแหม
มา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 
โดนจุกจุกหลงไฟอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
ไอ้พ่อมึง
มันตกท่ออีกแล้ว
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
อ่ะ
ไอ้
กูไปกูไปฝั่งแล้วนะ
ขอบคุณมากคุณมาวิทย์ขอบคุณมาก
ไปฝั่งแล้วนะกูไปฝั่งแล้วนะไอสัตว์แม่ง
ว่าแล้ว เขียวเหลือง
ผมเล่นสไลเดอร์ก่อนทางนั้น
เขียวเหลือง เหลืองหมดแล้วอะดิ
เหลืองอยู่นี่
เหลืองอยู่นี่ไง
อ๋อเขียวอยู่ไหนอะโอ้โห
เอ้า
เอ้า
เอ้าใครไปกด
ใครกดเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งโอ้โหแม่งเอ้ย อ่ะเขียว
เอามามามา กุญแจ
กุญแจสีเขียว
เก็บเลย
ไอไอไอตัวกลางนี่คืออะไรไอตัวข้างๆไม่เคยสงสัย
ไอตัวกลางนี่แปลกแปลกเนาะ
หาลูกตาเหรอเฮ้ยผู้ผู้เก็บผู้ไว้เก็บนะถ้าเจอผู้อะ
เออเราต้องหาตา
เก็บอีก
นี่ไงเจอละเจอตาละอุ้ยเหี้ย
พิงทับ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 
คน
แอบเหรอต้องแอบเหรอ
Find the hole
ไอไอ
เออเหี้ย
เฮ้ยชิบะ
ไอ้สัส
โอ้ยไอ้เหี้ย
ผ่านเลเวลนี้ไปได้
ไม่แล้ว
เฮ้ยถอยไปถอยไป
ไอ้เหี้ยพี่ผมได้ชัวร์
ถอยไป
ไปเร็วๆเออ ไอสัตว์แม่งกูกำลังจะวิ่งไปเลย
มันวิ่งเข้ามา
ไอสัตว์เอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยวิ่งมาตัวหนึ่งข่วย
แล้ว โอ้ยถอยไปดิ
ออกไปสิ ไอ้เหี้ยหาล่างเฮ้ยปิดประตูถามเพมึง อุ้ย
ไอสัตว์ผมไม่เล่นแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
I hate I hate this so much. I hate this so much.
สตาฟออกมาตรวจบ่อยนะเดี๋ยวนี้
เออ
เด็กดื้อเยอะ
ตาบ้านไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยตรวจบ่อยจัง
มันพูดว่าไงมันพูดว่าแซ่บ
ให้ได้งี้สิ Brimstone ที่หนึ่งของเรากลับมาไม่ไม่ขนาด
เอ้า
เอ้า คนนี้
บู
ทำไมต้องทำร้ายตัวเองด้วย ไอ้เหี้ย คือมึงทำร้ายตัวเองอ่ะกูไม่ว่า กู กูต้องวิ่งไปตรงนู้นไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
โอ้ยเหี้ยโหไอ้เหี้ย
กูจะรู้กับมึงไหมกูไม่รู้ เอ้ยออกไปออกไปไป อุ้ยอู้หูมึงแม่นมากมึงนี่คือ the best the best
The best เลยนะ
the best yes มึงคือ the best
ให้มันเดินไปที่อื่นบ้าง
รู้อะไรไหมอยู่ดีๆก็มีความคิดหนึ่งขึ้นมาว่ะ
ว่า
หรือว่าเราต้องเจาะลูกโป่งเวลาเรา stealth เข้าข้างหลังมัน
ปัญญาอ่อนแล้ว
เออว่ะ
ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ใช่ละ ไม่ไม่ไม่มันมันไม่อย่าอย่าคิดหาทางตายเว้ยไม่เอา
แล้ว
เราต้องการทรัพยากรคนที่เยอะมากแล้วกูดูดิมันโลมกูไม่หยุดเนี่ย
<chuckles> ไม่รู้อ่ะ
มันโลมกูไม่หยุดเนี่ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
ก็กูไม่รู้อ่ะกูก็คิดได้แค่นี้แหละ ลูกโป่งมันหมดแล้วอ่ะ
พ่อมึงสแควร์เป็นดีเจจังเลย
<chuckles>
อือหือกูออกไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตร
ลูกโป่ง เฮ้ยกูได้กุญแจแล้วเจอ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 ได้แล้ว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 
Noise noise
Noise noise noise get the fuck out
What a noise.
ออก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 
Get the fuck out of here!
กูหนีไปไม่ได้ช่วยกูด้วย
คนถือจุยส์
มันใส่เสื้อคลุมอ่ะมันใส่เสื้อคลุมอ่ะ
ใส่เสื้อคลุม
อ๋อ ตามดรีมไปไปเราตามดรีมไป
เออตามตามดรีมไป
เออตาม
พัง
ริม
แล้วถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะดีม
เฮ้ยเฮ้ยมานั่ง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 เรานั่งกูไม่รู้มานั่งเรานั่ง
นะ
เลียนแบบเลียนแบบเลียนแบบ
เออ
ดรีม
เรียนแบบดีมมึงเรียนแบบดีมดิไอ้เหี้ย
อ่า ผมผมผมว่าผมเรียนแบบอยู่นะ <laughs> ทำไมผมโดนแดกอะ
หรือว่าจริงๆแล้วไอ้คนที่ยืนควรจะโดนวะ
ไอ้เหี้ย
ดีมวิ่งกูวิ่งไอ้เหี้ยดีมวิ่งแล้วมึง
ดีมวิ่งกูวิ่งดีมหมอบกูหมอบเอ้ยหมอบดรีมหมอบกูหมอบ
อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไง
กูเห็นคนนิกดูไม่หมอบเลยเฮีย
ดีมหมอบกูหมอบ แล้วกูเดินไปเฮ้ยหมอบหมอบเห็นปะดรีมหมอบกูหมอบ อุ้ยไอ้เหี้ยแสงไฟ แสบตา
อุ้ย
เฮ้ยอ้าว
ผมว่า
กู
นี่
ใช่แหละ
ย่อแล้วไอ้
ไง
ผมว่าพี่นี่
ไอ้ดีมมันทำเหี้ยไม่ไอ้ดีมสเตลแตกแล้วไอ้สัส
ดีม stealth แตกไอ้เหี้ย ดีมพ่อมึงตาย
ไอ้เฮียดรีมไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดีม โอ้โหแล้วมึงดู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 มันเตลดูมันเตล
โอ้โห
เตลหน้าหีมาก
พี่ดมตูดดรีมเลย อย่าอย่าอย่าห่าง
เออสูดดมเข้าไปแบบสูด
ตามกลิ่นตูดเลยอ่ะ อันนี้คือไม่ได้มองนะกูตามกลิ่นตูด
โอ้โหเก่งอะเนี่ย
มันวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มันวิ่งมันวิ่ง
เฮ้ยเขา เขาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยออกทางออกนี่ไง
อ่า
โอ้ขอบใจขอบใจไปเว้ย
อ๋อก็คือตรงนี้มีสไมเลอร์ก็คือ
อุ้ย
อ่ะแสดงว่า
เฮ้ย เอ้าเอาแล้วใคร
อ้าว
ชุบแปะ
ไปเอ้า
อ่
อ้าวพี่แบท
อ้าว
า อ้าว
อ้าวแล้วพวกเราหยุดยังไง
ลงมา อ้าว ชาว
มึงบอกให้กูลงมาไงกูก็ลงให้มึงแล้วนี่ไง
กูถ่ายรูปเลย
กูลงให้
เดี๋ยวดูห้องนะ
โยพอส
มันห้องมันห้องสีอะไรนะสมัย
เดี๋ยวก็โดนมันกัดหำขาดหรอกลูก
อ๋อมัน
สมาอยู่
อืม
หยุดมันหยุดได้โอ๊ยโอ๊ย
ล่างสุด
อ๋อมันหยุดได้อ๋อมัน
อ๋อมันหยุดได
แม
อ๋
้
่ก็ไม่หยุดตั้งแต่แรกไอ้พวกเวน
อ
หยุดแล้วเมื่อกี้เรากดหยุดแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเอาขึ้นยังไง
มามามาตรงนี้เลย
หยุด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  ไปทีละด่านดีกว่าปะ
เอาห้องนี้ก่อนนะ
เออทีละด่าน
เอาไปดิ
อ่าตัวนี้ก่อน
ไปไปไปก่อนไปก่อน
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
อ่าติดอ่า
อ่า
ออกไม่ได้
ขอยคนละก้าวไหมเออ
<chuckles>
เออโอเค
เออ
อ่าโอเคได้ละ
วิชิตอะวิชิต
พี่ชี พี่ชี
อุ้ยเหี้ย
ชิดชิดในชิดในชิดในก่อน
เปิดขึ้นดึงลิฟต์ขึ้น
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึงขึ้น
โอ้ย
ตายทำไม
กระดิกกระดิก
เอา
ไอ้ดูดูดู เฮ้ยมันทำมันทำมุมว่ะเฮ้ยมันทำมุม
ไอ้เหี้ย
มันเล่นมันมัน
มันบักอะ
มัน camper มัน camper ไอ้เหี้ย
ทำไมมันข้างจังอะ
ไอ้เหี้ยแล้วศพกูจิ้งตองแต่งตองแต่งอยู่
อืม
ถ้างั้นวิชิตลาก่อนนะเดี๋ยวลงแล้วนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะโอเค
แน่ใจแล้วจะลง
เหี้ย
กูบอกมึงแล้วนะแน่ใจแล้วจะลง
เอา เดี๋ยว
อือหือ
กูตายเหลี่ยมจิต
อะไร เหี้ยตายหมดแล้วเหรอ
Restart Restart the game please
เฮ้ยมีมีมีตู้มีตู้มีตู้
ไปเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูหลังให้ผมดูหลังให้
มีให้หลบอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันมีไม่ใช่พวกเรามันมีไม่ใช่พวกเรา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมัน
โอ้มันมี
มันมี มันมีคนปลอม
เอา โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเยอะจัดมันเยอะจัด
กูอยู่ กูอยู่ไม่รอดด่านนี้ว่ะไอ้เหี้ยกูอยู่ไม่รอดจริงๆว่ะเยอะเกิน
มันบ้า
โอ้ยภาพสุดท้ายคือไอ้ไอ้ไอ้ตูดไอ้ตูดสิวขึ้นไอ้ตูดสิวขึ้น
เหี้ย
อย่าพึ่ง
เอา
เฮ้ยมีคนเฮ้ย
อย่าพึ่ง
พี่ชีตพี่ชีต
อ้าว อ้าวขอโทษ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  อ้าว อ่าอ่าโอเค
อ่า
มาเราขึ้นไปนะ ขึ้นไปนะครับ
Yeah baby yeah
ไวโฮ อ่ะ
let's go bro let's go bro
ปลาลง
ลง
อุ้ย
โอ้
เอ้ย
ย
เฮ้ย
ชนะเอ้ยหมดแล้ว
ชนะแล้วหมดแล้ว
เอ้
โอ้ย
ย
และเราชนะ
กลางปีกกลาง
โลกมนุษย์
ในโหมด easy
ปีกกลางปีกกลางปีก
แล้วแล้วปัญหาคือคุณเราจะรอดยังไงวะ
ตายเหมือนเดิมอ๋อไม่ตาย รถ
อะ